ตอนนี้ น้องเหลืองอลามจุฬาก้านลานเมตร60ติดลมเรียบร้อยครับผม
เดินลมล่างแล้ว
ติดลมเรียบร้อย นี่
บอมจะไปกอง
ลมเริ่มมาแล้วครับ สายขึ้นสายขึ้นสายดีมากเลยฮะสายขึ้นสายขึ้นสายขึ้น สายซ้ายขวาซ้ายขวาสโนลั่น พอฟังได้ครับผม ดังยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต้องพัฒนาอีกครับผม ถ้ามันจะลงก็ปล่อยลงเลยเด้อ ค่อยๆหย่อนลงเดี๋ยวปีกมันจะหัก ไม่ลงกัน <laughs> ลมมาแล้ว กลัวอย่างเดียวก็มันเกี่ยวเชือกว่าวเพื่อน ว่าเพื่อนๆเยอะเลยครับวันนี้ ฝนก็จะมาลมก็มา ว่าวก็เยอะครับวันนี้ แบ่งกันเล่นครับแบ่งพื้นที่กันเล่นคนละตัวครับผม เมื่อกี้ผมวิ่ง2ตัวกับน้องแดงเดือดก็เอาลงเรียบร้อย เหลือตัวเดียว ให้น้องวิ่งให้ ให้น้องๆวิ่งให้ ให้น้องๆวิ่งให้ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ